อ่ะครับ สวัสดีครับกับทอมเมืองกาญจน์เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะทำรีวิวสั้นๆนะครับ พระเครื่องพระเหรียญนะครับขององค์หลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้านะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมอย่างที่เห็นครับ เป็นเหรียญเสาห้านะครับขี่เสือนะครับ เสาห้าขี่เสือ พวกเล่นพระนี่รู้เลยว่า เฮ้ยนี่มัน เหรียญเหนียวนะครับมหาอุดคงกระพันนี่นา นะครับวิชาเสือสมิงก็เหนียวพอตัวแล้วยังเป็นเสาห้าอีกนะครับเสาห้าทุกคนทราบแน่นอนว่าเป็นวันที่ เข้มขลังขนาดไหนนะครับผมผมให้ดูพระก่อนจริงๆเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดง นะครับทองแดงพิมพ์ไฟด้วยนะครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้คืออยู่ในกรอบแล้วกรอบมีการร้าวนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับก็จะมีคราบเหงื่อหรือน้ำนะครับไอน้ำที่เข้าไปนะครับก่อนที่ผมจะทำการ เปลี่ยนกรอบใหม่นะครับผมก็จะเป็นคราบในลักษณะนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้ รายละเอียดส่วนอื่นๆจางหายไปเลยนะครับยังคมอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า ความสมบูรณ์ของผิวนะครับก็จะขาดหายไปนะครับผม ก็ด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็น องค์หลวงพ่อลำไยนะครับนั่งอยู่บนเสื่อนะครับผม ก็จะมีข้อความนะครับด้านข้างเขียนว่า พระครูกาญจโนปามคุณนะครับ ด้านขวาข้างๆองค์หลวงพ่อก็จะ เขียนว่า หลวงพ่อลำไยนะครับสองห้าสามเก้านะครับผมสองห้าสามเก้า นะครับผมปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อายุพระก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าปีนะครับโดยประมาณยี่สิบห้าปี นะครับผมต้องบอกก่อนว่าองค์หลวงพ่อลำไยท่านนี่ นะครับ เป็นเกจิ ที่มีชื่อเสียงนะครับระดับเมืองกาญก็ถือว่ามีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ ถูก นิมนต์นะครับไป ปลุกเสกพระเครื่องหรือว่าพิธีใหญ่ๆทางศาสนาเนี่ย หลายๆจังหวัดนะครับหลายๆกรุงเทพเอ่อหลายๆจังหวัดนะครับแม้กระทั่งในกรุงเทพนะครับ ท่านค่อนข้างจะ ดังนะครับและมีชื่อเสียง นะครับ แต่ว่าพระเหรียญของท่านก็ ยังไม่ได้แบบ ราคาสูงจนหาเก็บไม่ได้นะครับที่ผมทำคลิปวันนี้ผมพยายามจะสื่อว่า เป็นพระที่ น่าเก็บนะครับสำหรับ คนสามัญอย่างพวกเราเรานะครับ น่าเก็บน่าเก็บและเป็นพระที่น่าใช้จริงๆผมบอกเลยน่าใช้นะครับเหรียญรุ่นแรกนี่ก็ยิงไม่เข้านะครับตกจากหลังช้างไม่เป็นไรประสบอุบัติเหตุนะครับจากแทนที่จะเจ็บหนักก็กลายเป็นเจ็บแค่นิดหน่อยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับผมผมบอกไว้ก่อนเลย นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ มีประสบการณ์แล้วนะครับมีประสบการณ์แล้วหลักๆนะครับก็คงจะเป็น เรื่องความเหนียวอีกนั่นแหละนะครับ เรื่องความเหนียวอีกนั่นแหละ นะครับแต่เพียงแต่ว่าผมไม่อยากจะเล่าเรื่องประสบการณ์ เข้ามาในคลิปมากมันจะดูเป็นการโฆษณานะครับชวนเชื่อจนเกินไปนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ชื่นชอบนะครับแล้วก็ศรัทธาในตัวองค์หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้านะครับไม่ว่าจะห้อยรุ่นไหนหรือว่าเหรียญหรือว่าลูกอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีประสบการณ์นะครับเข้ามาเข้ามาแชร์กันนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับยินดีรับฟังยินดีตอบนะครับทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นไงครับ สวยนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะครับทอมเมืองกาญจน์ก็ นะครับ ก็ปล่อยนะครับปล่อยให้เช่าบูชาสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับนานาอาท่านไหนที่ชื่นชอบในองค์หลวงพ่อลำไย นะครับผมเหรียญนี้นะครับ เหรียญเสาห้าด้วยนะครับผมก็จะมีโค้ดอยู่ใต้ทองเสือนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้เช่นเดิมนะครับผมเบอร์เดิมศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สามนะครับแอดไลน์ซื้อขายเช่าหาพระเครื่องตรงไหนก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับผม นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวผมผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบและศรัทธานะครับในตัว ขององค์หลวงพ่อลำไยนะครับมากๆนะครับมากๆเอางี้ดีกว่าผมบอกเลยเดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปผมจะทำเณรจิ๋วนะครับเณรจิ๋ว เณรจิ๋วขององค์หลวงพ่อลำไยผมจะทำคลิปเณรจิ๋วมาให้ดูว่าองค์เณรจิ๋วเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ มีประสบการณ์ยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ คลิปนี้ก็ดูเหรียญเหรียญนี้ไปก่อนนะครับผมผมว่าเป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนมากนะครับด้านหลังเขียนว่าวัดทุ่งลาดหญ้านะครับตำบลลาดหญ้าอำเภอเมืองจังหวัด กาญจนบุรีนะครับผม ดูครับสวยสดงดงามนะครับ สวยสวยสวย โอเคครับประมาณห้านาทีเดี๋ยวจะหกนาทีและเดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์ จากลากันไปก่อนแล้วกันนะครับกับเหรียญนะครับนั่งเสือเสาห้านะครับของหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรี โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ